อ่านะครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ทีนี้หยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมา อ่าแล้วเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ หน้าหนึ่งร้อยหก เกี่ยวกับเรื่องการคูณ ครูเติ้ลก็ได้สอนนักเรียนมาแล้วนะครับ การคูณ เรายังจำได้ใช่ไหมครับ เรื่องแจกันและเรื่องกระป๋องผลไม้นะครับ กระป๋องและผลไม้ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ หน้าหนึ่งร้อยหกทำยังไง เห็นไหม เขียนในรูปรูปการบวกและเขียนในรูปการคูณอ่ะนักเรียนดูในรูปการบวก นับจานก่อนจานมีกี่จาน มีจานมีกี่จานครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปลว่ามีทั้งหมดหกจาน แล้วแต่ละจานล่ะครับ แต่ละจานมีขนมเค้กกี่ชิ้นนับดูสิ หนึ่ง สอง สาม ก็แปลว่านักเรียนก็ต้องเขียนไปเลยครับสามบวกกันไปเรื่อยๆ จนถึงหกครั้งนะครับสามบวกกันหกครั้งแล้วเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเขียนในรูปการคูณครูเติ้ลเคยสอนแล้วหกคูณสามจะเท่ากับเท่าไหร่ ตอบลงไปนะครับ วันนี้งานให้ทำหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ ส่วนตัวนี้เขาให้เขียนในรูปการคูณ นับดูเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แปลว่า ห้า คูณสอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วันนี้คณิตศาสตร์ให้ทำหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะครับ ครูเติ้ลจะรอตรวจสวัสดีครับ